เงินใครทำหล่นไว้เนี่ย
คุณคะ คุณจะทำอะไรคะนั่นมันเงินฉันนะคะ
เงินคุณเหรอคะ พอดีว่าฉันเห็นมันหล่นอยู่ที่พื้นนะคะกำลังตามหาเจ้าของพอดีเลย นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่ คือนั่นเป็นเงินของผมอะครับ
นี่น้อง เป็นแค่เด็กนักเรียน ทำไมถึงโกหกผู้ใหญ่ แล้วไม่มีเรียนหรือยังไงมาทำอะไรแถวนี้ฮะ
คือผมเลิกเรียนแล้วครับ แต่ว่านั่นเป็นเงินของผมจริงๆนะครับ
ขนาดในวัดในวายังจะกล้าโกหกอีกเหรอ เป็นแค่นักเรียนจะมีเงินเยอะได้ไง
พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเถียงกัน ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเงินเนี้ยเป็นของใครกันแน่ งั้นคุณสองคนบอกได้ไหมคะ ว่าเงินในนี้มีเท่าไหร่ ฉันจะได้ยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของกันแน่
ฉันรู้อยู่แล้วค่ะว่าในนี้มีเงินเท่าไหร่ แต่เด็กนักเรียนนี่สิคะ ทำมาเป็นบอกว่าเป็นเงินของตัวเอง ให้น้องเขาบอกก่อนก็ได้ค่ะ ว่าในนี้มีเงินเท่าไหร่ ถ้าตอบผิด ก็แสดงว่าเงินเนี่ยเป็นของฉัน
คือในนั้นมีเงิน 1,200 บาทครับ เงินนั้นสำคัญกับผมมากจริงๆนะครับ คืนให้ผมเถอะนะครับ
นี่ โกหกผู้ใหญ่มาตีหน้าเศร้าอีกนะคิดว่าจะหลอกคนอื่นได้เหรอ
คุณบอกมาเลยค่ะ ว่าในนี้มีเงินเท่าไหร่
ฉันจำไม่ค่อยได้หรอกค่ะว่ามีเงินเท่าไหร่ แต่ว่ามากกว่า 2,000 แน่นอน คือ ฉันเอาเงินเข้าๆออกๆก็เลยไม่ได้นับอะค่ะว่าเหลือเท่าไหร่
ถ้าในนี้มีเงิน 1,200 บาทจริง ฉันจะคืนให้น้อง แต่ถ้าเงินนี่มันเกิน 2,000 อย่างที่คุณบอก ฉันจะคืนให้คุณ และฉันก็จะติดต่อครูน้อง ว่าน้องโกหก หลอกเอาเงินคนอื่น
ดีเลยค่ะ สั่งสอนให้รู้ไว้ซะบ้างจะได้ไม่กล้าไปโกหกแล้วก็หลอกลวงคนอื่นแบบนี้ แล้วฉันก็จะได้เงินคืนสักที
2 4 6 8 10 12
ผมคิดว่าน่าจะทำหล่นตอนผมมาขายผักแถวนี้ครับ พี่คนสวยครับ ช่วยซื้อผักผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ ถุงละเท่าไหร่ล่ะ
ถุงละ20 บาทครับ
อืมงั้นพี่เอาแตงโมแล้วกัน
โอเค นี่ครับ
ไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
นี่โอ้ยคุณจะไปไหนอะ
ฉันมีธุระต้องรีบไปค่ะ
เงินนี่ก็ไม่ใช่เงินของคุณ คุณยังโกหกอีก เพราะเป็นเงินของคุณ คุณจำไว้นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง ก็อย่าเข้าไปยุ่ง คุณเป็นผู้ใหญ่ แต่ทำตัวไม่น่าเชื่อถือแบบเนี้ย จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กได้ยังไง ครั้งนี้ ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณแล้วกัน ถือซะว่ามาทำบุญ คุณรีบขอโทษน้องเขาซะ
ขอโทษ
นี่เงินน้องค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
อีกนิดเดียวก็ได้เงินไปใช้ฟรีละ
เงินนี่สำคัญกับผมมากจริง ถ้าทำหายนี่คงแย่เลย
ในเมื่อเงินนี่สำคัญกับน้อง น้องก็เก็บไว้ดีๆล่ะอย่าทำหายที่ไหนอีกนะ เล่าให้พี่ฟังได้ไหม ว่าจะเอาเงินนี่ไปทำอะไรหรอ
คือพ่อผมป่วยครับ แม่ผมต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียว ทั้งค่ายาค่าเทอม ผมสงสารแม่ครับ หลังเลิกเรียนทุกวันผมจะไปเก็บผักมาขายแถวนี้ครับ ช่วยแบ่งเบาภาระแม่
งั้น ผักพวกเนี้ย เท่าไหร่หรอ
ถุงละ20 บาทครับ
พี่เหมาหมดเลยนะ
ได้ครับ
นี่
ผมไม่มีเงินทอนนะครับ
ไม่ต้องทอนหรอกค่ะ ถือซะว่า เป็นรางวัลคนขยันนะ
แต่มันมากเกินไปอะครับ ผมรับไว้ไม่ได้หรอก
รับไว้เถอะ คนกตัญญูแล้วก็ขยันแบบน้องเนี่ยสักวันต้องได้ดีแน่ๆเลย
ขอบคุณมากๆนะครับ พี่คนสวย นี่ครับผัก งั้นผมไปก่อนนะครับ
อย่ามองคนเพียงภายนอกแล้วตัดสิน อย่าเชื่อใครเพียงเพราะสิ่งที่ได้ยิน ลองพูดคุยหาเหตุผล แล้วจะรู้ว่าความจริงคืออะไร อย่าโกหกจนเสียนิสัย เพราะถ้าทำต่อไป มันจะกลายเป็นสันดาน